นี่นะฮะ อันนี้คือเป็นปลาอินทรีนะฮะ
เป็นตัวแล้วเราตัดมา
ครับมาเป็นตัวนะฮะแล้วเอามาตัดนะครับ
จ้ะตัด
อันนี้คือเรามาใส่แป้งเป็นแป้งอะไรครับตัวนี้
แป้งหน่อยค่ะแป้ง
ชุบแป้ง เป็นแป้งกรอบนะครับ นี่นะ
จะไม่ไปแตก
ครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีนะครับก็เป็นตลาดเทศบาลตำบลบางทรายนะฮะนี่เลยนะครับร้านที่ผมยืนอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นร้านทอดมันปลานะครับอันนี้เป็นทอดมันปลาอะไรครับ ทอดมันปลาอินทรีนะครับผมนี่สวัสดีครับผมแม่ค้าชื่ออะไรครับ ชื่อกิ๊กนะครับผม นี่นั่งทำแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ร้านนี้เดินมานี่คือจะเห็นเลยนะฮะกระทะใหญ่ๆทอดกันใหม่ๆนะครับ แม่ค้าเขาจะนั่งทำแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราจะขายชุดเท่าไหร่ครับ
10 ชิ้น 30ค่ะพี่17 ชิ้น 50
ครับผมก็มีราคา2ราคาเนาะ30กับ50 บาทนะครับเป็นทอดมันปลาอินทรี
ไม่ทอดครึ่งโล50
อ๋อมีแบบไม่ทอดด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือแบบไม่ทอดเนาะ อันนี้คือถุงละ50 บาทนะครึ่งโลนะครับ ครับผม นี่นะฮะแม่ค้านั่งทำทอดแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ชิ้นเท่าไหร่คะ
นี่นะฮะ ทอดมันปลาอินทรี นี่กระทะใหญ่ๆเลยนะครับ
ประมาณไหมคะเท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่คะพี่30 50จ้ะ
ถ้าเป็นผักโหระพานี้เราก็ทอดเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับ
สวยงามแต่ถ้าใครจะขอก็ได้ค่ะ
ครับผม นี่ อ๋อนี่คือเราจัดแต่งให้สวยงามเนาะแต่ว่าลูกค้าจะขอก็ได้นะครับ
ทอดมันถุง
โอ้โห
30ค่ะ
นี่นะร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมขายดีนะครับ ที่ตลาดเทศบาลตำบลบางทราย นี่นะฮะ ปั้นกันสดๆนะครับทอดสดๆเลยนะครับ ทางร้านจะมีขายแบบส่งไหมครับ
มีค่ะพี่
ครับผม
ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยเนาะมีเบอร์โทรร้านไหมครับขอเบอร์โทรร้านหน่อย
061 ค่ะ 978 8929
ครับผมคุณกิ๊กนะครับ ส่งทั่วประเทศเลยไหมครับ ครับผม
ทั่วประเทศไม่ได้ส่งเฉพาะชลบุรี
ส่งในเขตชลบุรีนะครับผม นี่นะฮะ โอ้นะฮะร้านนี้ขายดีเลยนะครับทุกคน ถ้าเป็นตัวมันปลาอินทรีนี่คือเราทำเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ นี่วันพุธเนาะมาขายที่นี่นะครับถ้าเป็นวันอื่นไปขายที่ไหนครับแม่ค้า
ก็ขายตามตลาดนัดนะคะถ้าวันเสาร์จะขายอยู่ท่าเรือพีตรงเนี้ย
ตาม อ๋อครับครับ
ตลาด
วันเสาร์เนาะเป็นตลาดท่าเรือพีนะครับ ก็วันธรรมดาก็ขายตามตลาดนัดทั่วไปนะฮะ เนี่ยฮะก็เป็นอีกหนึ่ง ร้านเด็ดเลยนะครับที่ เทศบาลตำบลบางทรายนะครับ มีขายแบบ เอาไปทอดเองก็ได้นะครับครึ่งกิโล50 บาทนะฮะ นี่ฮะ ทอดไปขายไป นี่นะทุกคนนะครับ ทอดได้สีสวยน่ากินมากนะฮะ อ๋อนี่คือถ้าตัวที่เราเตรียมมานี่คือจะเอามาทอดหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้นะฮะไม่น้อยนะครับดูนะฮะเนี่ย
ปลาเค็มก็อร่อยนะพี่
โอ้
การจากร้านเดียวกัน
นี่นะฮะ อันนี้เป็นทอดมันปลาอินทรีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านเดียวกันนะครับมี
มีลูกอันนี้แม่
ทอดปลาอินทรีด้วยนะครับ นะฮะ นี่ร้านใหญ่เลยนะครับร้านนี้ นั่งทำนะครับ นี่นะครับ อันนี้ถ้าเป็นปลาอินทรีลูกค้าซื้อไปทอดเองเนาะ อันนี้ 60 บาท
50
อันนี้50อันนี้60นะครับ นี่นะฮะ
อันนี้โล
อันนี้เป็นหอยอะไรครับเนี่ย
หอยลาย
หอยลายนะ
หอยลายบ้าน
ถุงละ50 บาท
50 บาท
ครับผม
โล อันนี้ทอดแล้วก็ชิ้น50
ครับนี่ ชิ้น50 บาท อันนี้
อันนั้นชิ้นหาง60
60 บาทนะครับ อันนี้แหละครับ
อันนี้3 ชิ้น 100
3 ชิ้น 100นะครับ นี่เลยนะครับ
แปดค่ะ
นี่นะครับ นี่ อันนี้คือเป็นปลาอินทรีนะฮะ
เป็นตัวแล้วเราตัดมา
ครับมาเป็นตัวนะฮะแล้วเอามาตัดนะครับ
จ้ะตัด
อันนี้คือเรามาใส่แป้งเป็นแป้งอะไรครับตัวนี้
แป้งหน่อยค่ะแป้งกรอบ
ชุบแป้ง เป็นแป้งกรอบนะครับ นี่นะ
มันจะไม่ไปแตก
ครับ เอาเพื่อไม่ให้ปลาเขาแตกตัวใช่ไหมครับ นี่
โดยสายความ
นี่ครับ มีทอดแบบเป็นทอดมันแล้วก็เป็นทอดปลาด้วยนะครับ
แม่ลูกกันค่ะ
ครับผมเป็นร้านเดียวกันเนาะ นี่นะฮะกระทะสีสวยเลยนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์ก็ไปขายที่ตลาดทะเลพีด้วยไหมครับ
ลูกสาวไปขายคนเดียวค่ะ
ครับ
แม่ขายตามนัดอยู่ พรุ่งนี้ไปบ่อทอง
ครับพรุ่งนี้ไปบ่อทองนะฮะ
มันมีตลาดนัดที่ว่าเช้า
นี่นะฮะทุกคนนะครับ โอ้โห ที่เห็นทอดขึ้นไปเมื่อกี้นี่คือหมดแล้วนะครับแป๊บเดียวนะฮะ
ไปได้จ้า50นะจ๊ะปลาเค็มหอมอร่อยจ้า อันนี้50จะหนูนี่60
นี่นะครับทางร้านเขามี แบบเป็น ถุงขายด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็จะมีส่งในเขต ชลบุรีนะครับโทรมา สั่งได้เลยนะครับ นี่นะ ซื้อง่ายขายคล่องนะชุดละ50 บาท <laughs> โอ้ นี่นะครับทางร้านนี้เขานั่งทำ นั่งขายแบบนี้เลยนะครับ ครับผม ถ้าเป็นมาตลาดที่นี่ใช้เยอะไหมครับวันนึง
ก็70 โลค่ะ
70 กิโลโอ้ไม่ธรรมดานะฮะ ครับผมพื้นที่แคบเนาะ
ธรรมดาจะไม่มีลมวันนี้ฝนมันตก
อ๋อวันนี้ฝนตกเนาะมีร่มนะครับ
ก็ลมก็เลย
วันนี้ฝนตก
ก่อนที่ผมจะมาฝนตกหนักมากเลยนะครับที่เทศบาลตำบลบางทรายนี่นะฮะแม่ค้าเขาจะทำไปเรื่อยๆเลย นะครับทุกคน นี่โอ้ ขายมานานหรือยังครับแบบเนี้ย ครับผม นะฮะเอาแบบนี้ก็ขายดีนะลูกค้าเอาไปทอดเองนะครับ นี่แสดงว่าเป็นลูกค้าประจำเลย <laughs> ประจำเลยนะฮะซื้อไปทอดเอง นี่ครับผม นะครับร้านทอดมันปลาอินทรีนะฮะที่เทศบาลตำบลบางทรายนะจังหวัดชลบุรีนะครับขายทุกวันพุธนะครับทุกคน นอกจากจะมีทอดมันปลาอินทรีแล้วยังมีทอดปลาอินทรีด้วยนะครับทุกคนนี่ร้านนี้รับรองนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณกิ๊กมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับครับผมโอเคฮะคลิปนี้ผมต้องขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตลอดถ่ายคลิปด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ